ผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังมาคาจาปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนิพหุลาภวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตาสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตาสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณอนัตตาวิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้แต่มยาโกตินามาหะพวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้วชาติยาโดยความเกิดชรามรณเนนะโดยความแก่และความตายโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรลำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลายทุกโขตินาเป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้วทุกขปริตาเป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้วอาเกวนะทิมัสสะเกวรัสสะทุกขังคันรัสสะอันตังกิริยาปัญญาเยธาติ ทำไฉนทำตามที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ จิระปรินิพุตังปิตังภะคะวันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ป
นิพพานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมัญจะสังฆัญจะถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วยตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลังมนสิกโรมะอนุปฏิปัชฌา จะทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลังสาสานุปฏิปัติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นนั้นของเราทั้งหลายอิมัสสะเกวะสะทุกขังขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
สาธุ ชีราปรินิพุตังปีตังภะคะวันตังอุทิสารันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานมาแล้วพระองค์นั้นสัตตาการสมานาจาริยาปปาชิตา เป็นผู้มีสัตตาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภะคะวติพมจาริยังจารามะประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนาถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลายตังโนปมจาริยังอิมัสสะเกวรัสสะทุกขกันทัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด อนุยังตังคณิกาปัจเจกนาปะทังปนามเส ปฏิสังขโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิเราย่อมพิจารณาโดยแยกกายและนุ่งห่มจีวรยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายะเพียงเพื่อบำบัดความหนาวอุณัสสะปฏิฆาตายะเพื่อบำบัดความร้อน ตังสมาคัสสวะตะสัพพสิริสัพพสัมปัสสนะปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิด จากเปรียบจุงลมแดด
และสัตว์
สัตว์เลี้ยงคานทั้งหลาย
ยา
ยาวะเทวะหิโกปินะปฏิสาธนาตังและเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอายปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายและฉันบิณฑบาตเนวทวายะไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานนามัทายะไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกายนามันดาตายะไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับนาวิภูสนายะไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่งยาวะเทวะอิมัสสกายัสสะทิฏฐิยาแต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ยาปนายะเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิสุปรติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายธรรมจาริยานุกายะเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์อิติปุรานัจจเวทนาปฏิหังคามิด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิวนาวันจาเวทนานาอุปาเทสามิและไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้นยาตราจะเมภวิสติ จะปาสุยโรจาติ อาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษไม่ได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เราดังนี้